กราบสวัสดีทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับมาครับคลิปนี้ครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตนะครับสำหรับแผนการเล่นนะครับแผนน่าเล่นในอาทิตย์นี้นะก็อาทิตย์นี้นะครับไม่ค่อยมีแผนใหม่ๆเข้ามานะ ใช้คำว่า ก็เป็นแผนเดิมๆนะครับแต่ว่ามีบางทีมก็อัปเดตมาใหม่นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าจะมีแผนอะไรกันบ้างนะที่คัดมาให้นะครับวันนี้นะ มาครับทีมแรกครับไปกันที่ทวีปเอเชียนะครับแล้วไปเจลีก2นะครับ ไปทีมนี้ครับรีโนฟาครับ นี่ครับรีโนฟายามากุชินะครับโอ้โหมาบ่อยนะทีมนี้นะครับ สโมสรมันไม่ค่อยอัปเดตแล้วนะครับเดี๋ยวรอทีมชาตินะ น่าจะอาทิตย์หน้านะครับเป็นเกมอุ่นเครื่องน่าจะมีอัปเดตมาให้เราหลายทีมอยู่เหมือนกัน มาครับ default เลยนะครับ นี่ครับ4 2 3 1นะครับแผนนี้นะครับเป็นแผนกองหลัง4ตัวนะครับ เดี๋ยวผมขอปรับก่อน ตรงกลางนะครับมี DMF นะครับกลางรับ2ตัวและด้านหน้านะครับเป็น AMF กลางรุก1ตัวนะครับส่วนปีกนะครับเป็น LMF RMF นะครับปีกต่ำนะด้านหน้า CF 1ตัวนะครับ ก็แผนนี้นะครับตรงกลางนะครับ DMF ปรับเป็น CMF ได้นะครับทั้ง2ตัวเลยนะครับหรือว่าจะเป็น DMF ทั้ง2ตัวเลยก็ได้นะ แผนนี้เหมาะกับ สาย Quick Counter นะครับ สาย Long Ball เล่นได้นะครับ Quick Counter Long Ball Position ก็เล่นได้นะ จริงๆแล้ว Position ก็เล่นได้นะครับเพราะว่าปีกตรงนี้เนี่ยเป็นปีกต่ำเลยนะรับบอลต่ำนะครับไม่ใช่ปีกสูงนะครับ เป็น LMF RMF นะไม่ใช่ LMF ไม่ใช่ LWF RWF นะครับไม่ใช่ปีกสูงนะครับก็ใครจะมาลองเล่นนะครับนี่เลยนะครับรีโนฟานะครับเจลีก2นะครับ มาครับแผนต่อไปครับเราไปกันที่ J League 2เหมือนเดิมนะครับทุกคนนี่ครับ J League 2เหมือนเดิมครับแล้วมาทีมนี้เลยครับ ทีมพี่ม้าของเรานั่นเองนะครับทีมสุดท้ายเลยนะ สุดท้ายในลีกเลยนะครับ แผนเด็ดๆยังไม่ค่อยมานะทุกคนผมว่าเดี๋ยวมันต้องมีมาสักแผนนึงแหละเชื่อผมเถอะนะครับ <laughs> ไทยหาแผนแปลกๆใหม่ๆเล่นอยู่นะครับเดี๋ยวมันมาแน่นอนนะครับ ก็ แผนนี้นะครับเป็นแผนกองหลัง3ตัวนะครับ3 2 4 1นะครับตรงกลางนะครับ DMF กลางรับ2ตัวคู่กันนะส่วนด้านหน้าครับ LMF RMF นะครับปีกต่ำนะ AMF คู่กัน2ตัวนะครับกลางรุกคู่กัน2ตัวเลยนะครับ หน้าเป้า CF 1ตัว นะแผนนี้นะครับหลัง3นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับหลัง3นะตรงนี้นะครับเปลี่ยนเป็นวิงแบ็กก็จะดีกว่านะครับแล้วว่าดีกว่าเป็นปีกนะผมว่าเพราะมันต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับรับด้วยลุกด้วยนะ <laughs> ก็หาตัวที่เหมาะสมมาแล้วลองเล่นดูแล้วกัน ก็แผนนี้นะครับเหมาะกับสาย Quick Counter นะครับสาย Position นะครับ RY เล่นได้นะครับ Quick Counter Position RY นะครับ ตรงกลางนะ DMF ตรงนี้นะครับ ปรับเป็น CMF ได้นะครับทั้ง2ตัวเลยนะครับหรือว่าจะเป็น DMF ทั้ง2ตัวเลยก็ได้นะครับ ส่วน AMF ตรงนี้นะครับ ปรับเป็นหน้าต่ำไม่ได้นะทุกคน ปรับเป็น SS ไม่ได้นะครับ ได้แค่ CMF กับ AMF นะ นี่ครับสัญลักษณ์ทีมนะครับ ทีมสุดท้ายของ J League 2 เลยนะจ๊ะ มาครับมาดูแผนต่อไปกันเลยครับ แผนต่อไปนะครับ อยู่ที่ J League 2 เหมือนเดิมนะโอ้โห J League มา 3 ทีมเลยนะครับอาทิตย์นี้นะ J League 2 เหมือนเดิมนะครับ แล้วไปที่ทีม โตเกียววาดี้ครับนี่นะครับโตเกียววาดี้นะไม่ใช่เจมี่วาดี้นะครับ คนละวาดี้กันนะนั่นมันนักเตะนะครับเจมี่วาดี้นะครับ มาครับ change formation default เลยครับ นี่ครับ 4-4-2 นะครับ แผนนี้นะครับเป็นแผนกองหลัง 4 ตัวนะครับ ตรงกลางนะครับ CMF คู่กัน 2 ตัวนะครับ ส่วนด้านข้างนะเป็น LMF RMF คู่กันเหมือนกันนะครับ ด้านหน้านะครับ CF หน้าคู่นะครับ เหมือนกันเลยนะ CF หน้าคู่นะครับแผนนี้นะครับ ด้านหน้านะครับ CF นะครับ ปรับเป็น SS หน้าต่ำได้นะครับ ทุกคนนี่นะครับ ปรับเป็น SS หน้าต่ำได้นะครับ ส่วน AMF ตรงนี้นะครับ ปรับเป็น DMF ได้ ทั้ง 2 ตัวเลยนะ หรือจะเป็น CMF ทั้ง 2 ตัวเลยก็ได้นะครับ ก็จะเป็น 4-2-2-2 นะครับ จาก 4-4-2 เมื่อกี้นะ นี่นะครับ เล่นอย่างนี้ก็ได้นะครับ CMF 1 ตัวนะครับ DMF 1 ตัวนะครับ แผนนี้นะครับเหมาะกับสาย Quick Counter นะครับ สาย Position long ball เล่นได้นะครับ Quick Counter Position long ball เล่นได้เลยนะครับ นี่ครับสัญลักษณ์ทีมนะโตเกียววาดี้นะครับ จาก J League 2 นะครับ มาครับแผนต่อไปนะครับ เราไปกันที่ทวีปเซาท์อเมริกานะครับ แล้วไปที่อาร์เจนตินานะ นี่นะครับอาร์เจนตินานะครับ เราไปที่ทีมนี้เลยครับ CA ติเกอร์ครับ GRE นะติเกรเหรอ ไม่ใช่เกอร์ดิ ใช่ไหม CA ติเกรเหรอ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าชื่ออะไรนะอ่านผิดขออภัยด้วยนะติเกร น่าจะใช่นะครับ GRE นะ มาครับ change formation ครับ default เลยนะครับ นี่ครับ 4132 นะครับ แผนนี้นะครับเป็นแผนกองหลัง 4 ตัวนะครับ ตรงกลางนะครับ DMF กลางรุก เอ้ยไม่ใช่กลางรุก กลางรับ 1 ตัวนะครับ ด้านหน้านะครับ เป็น LMF RMF นะครับ ปีกต่ำซ้ายขวานะ ส่วน ตรงกลางนะครับมี AMF กลางรุก 1 ตัวนะครับ ด้านหน้า CF คู่กัน 2 ตัวนะครับ ก็แผนนี้นะครับตรงหน้าเป้านะครับ ปรับเป็น SS ได้ทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ ส่วน AMF ตรงนี้นะครับชไนเดอร์เปลี่ยนเป็นหน้าต่ำไม่ได้นะ ได้แค่ CMF กับ AMF นะครับ ก็แผนนี้นะครับเหมาะกับสาย long ball นะครับ position out wide นะครับ long ball position out wide นะ เล่นได้นะครับ แผนนี้ก็ถ้าใครจะลองผมไปลองเล่นมาแล้วนะ อย่างที่บอกหลายๆคลิปนะครับ ตรงกลางค่อนข้างจะหลวมนิดนึงนะ ไม่นิดหรอกนะครับ ถ้าใครดักบอลไม่เก่งเนี่ยคือหลุดแน่นอนนะ ตรงกลางอะหลวมมากนะครับ เพราะว่ามีแค่ DMF ตัวเดียวนะ ที่คอยช่วยนะครับ ไม่มี CMF อีกตัวนะครับ ก็คล้ายแบบดักบอลเก่งๆนะลองไปเล่นดูนะครับแผนนี้นะเล่นแล้วก็แต่มันๆนะครับผมยอมรับเลยว่าสนุกนะแผนนี้เพราะว่า เปิดโหม่ง Gaming เนี่ยได้ผลแน่นอนนะครับ <laughs> แผนนี้ลองไปเล่นดูนะครับนี่ครับ CA ติเกนะจากอาร์เจนตินานะครับ 4132 นี่ครับสัญลักษณ์ทีมนะ มาครับแผนต่อไปครับเราไปกันที่ทวีปอเมริกากันบ้างนะนี่นะครับแล้วไปที่อันแรกเลยนะอเมริกาลีกนะครับ แล้วไปที่ทีมเดี๋ยวผมหาแป๊บนึงนะ เยอะมากนะครับ นี่ครับวอชิงตันดีซีนะครับนี่วอชิงตันดีซีนะ มาครับ change formation default เลยครับนี่ครับ5 4 1นะครับมาแผนหลัง5กันบ้างครับแผนนี้นะครับ แผนนี้นะครับเป็นแผนกองหลัง5ตัวนะครับตรงกลางนะครับ CMF 2ตัวคู่กันนะแล้วก็เป็นปีกต่ำนะครับ LMF RMF นะครับหน้าเป้า CF 1ตัวนะครับ ก็แผนนี้นะครับ CMF ตรงนี้นะครับปรับเป็น DMF ได้นะครับ นี่นะครับปรับเป็น DMF ได้ทั้ง2ตัวเลยนะครับ หรือจะเป็น DMF ทั้ง2ตัวเลยก็ได้นะ ส่วน LMF ตรงนี้นะครับได้แค่ CMF นะ ปรับได้แค่ CMF กับ LMF นะครับแผนนี้นะครับเหมาะกับสาย Position นะครับ เอา wide long ball เล่นได้นะครับ Position เอา wide long ball เล่นได้นะครับหลัง 5 แน่นๆนะครับรอสวนกลับเลยนะครับ นี่ครับสัญลักษณ์ทีมนะครับ Washington DC จาก South ไม่ใช่ South ดิ อเมริกาลีกนะ <laughs> จะ South อีกแล้วนะ มาครับแผนต่อไปนะครับเราไปกันที่ลีกเม็กซิโกนะครับอยู่ที่ทวีปอเมริกาเหมือนเดิมนะแล้วมานี่ครับอันที่3นะครับอ้าวกดผิด <laughs> มือไวไปหน่อย แล้วก็มาอันที่3นะครับ3 3นะครับแล้วก็ไปที่ทีม นี่เลยครับเลื่อนมาด้านล่างสุดเลยนะทีมสุดท้ายเลยนะครับสัญลักษณ์สีขาวๆนี่นะ ไปครับ Change Formation Default ครับแผนนี้นะครับเป็นแผนกองหลัง4ตัวนะครับตรงกลาง DMF กลางรับ1ตัวนะครับ CMF คู่กัน2ตัวนะครับแล้วก็ปีกต่ำ LMF RMF นะครับหน้าเป้า CF 1ตัวนะครับก็ CMF ตรงนี้นะครับปรับเป็น AMF ได้นะทุกคนนี่ AMF ได้ทั้ง2ตัวเลยนะครับหรือว่าจะเป็น CMF 1ตัวก็ได้นะจาก C1 C1 ก็จะเป็น 4 2 3 1นะครับนี่เป็นไง นะครับส่วนด้านหน้านะครับ CF นะครับปรับเป็น SS หน้าต่ำได้นะครับ ก็แผนนี้นะครับเหมาะกับสาย Position นะครับ out wide นะครับ long ball เล่นได้นะ Position out wide long ball เล่นได้นะครับแผนนี้นะครับ นี่นะครับสัญลักษณ์ทีมนะครับจากลีกเม็กซิโกนะครับทีมสุดท้ายเลยนะ มาครับ แผนต่อไปนะครับ เราไปกันที่เซาท์อเมริกานะครับ แล้วไปที่บราซิล A นะครับ บราซิล A นะ แล้วไปที่ทีมนี่เลยครับ โคริเทียนอยู่ไหนวะ นี่นะครับโคริเทียนนะ SC โคริเทียนนะครับ
Cup of blend, that's right. In the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon.
ไปครับ Change formation ครับ default เลยนะครับ นี่ครับ 3 2 3 2 ครับ แผนหลัง 3 อีกแล้วนะ แผนนี้นะครับเป็นแผนกองหลัง 3 ตัวนะครับ ตรงกลางนะครับ CMF คู่กัน 2 ตัวนะครับ ด้านข้างเป็น LMF RMF นะครับ เป็นปีกต่ำนะ AMF กลางรุก 1 ตัวนะครับ หน้าเป้า CF คู่กัน 2 ตัวนะครับ ตรงด้านหน้าตรงนี้นะครับ ปรับเป็น SS ได้นะครับ ทั้ง 2 ตัวเลยนะ ส่วน DMF CMF ตรงนี้นะครับ ปรับได้เช่นกันนะครับ เป็น DMF หรือว่า CMF คู่กันก็ได้นะครับ ก็แผนนี้นะครับเหมาะกับสาย position นะครับ out wide นะครับ long ball position out wide long ball เล่นได้นะครับแผนนี้นะ รับแน่นๆแล้วรอสวนกลับนะครับ ด้านข้างเหมือนเดิมนะครับ ระวังให้ดีๆนะคนที่เล่นนะครับ แต่ถ้า บังคับดักทางเก่งก็โอเคนะ ไม่ยากนะครับ เพราะว่าผมเริ่มเห็นคนมาเล่นแผนแบบเนี่ยกลางแน่นๆอย่างเงี้ยเยอะแล้วนะ กลาง 4 ตัวบ้างกลาง 5 ตัวบ้างอย่างนี้นะครับ ในแรงนี่คือ เริ่มเจอบ่อยละ คนเล่นๆเยอะเหมือนกันหลัง 3 แล้วกลางแน่นๆอย่างนี้นะครับนี่เลยนะครับสัญลักษณ์ทีมนะโคลิเทียนนะครับจากลีกบราซิล A นะ บราซิลลีกแรกนะลีก1นะไม่ใช่ลีก2นะครับ มาครับมาดูแผนสุดท้ายของเราในอาทิตย์นี้กันเลยนะครับ เราไปกันที่เซาท์อเมริกาครับ แล้วไปที่ลีกโคลัมเบียนี่นะครับ อันแรกเลยนะครับ แล้วนี่ครับเลือกทีมแรกเลยนะครับ ทีมอันแรกเลยนะ มันดาลิน่า ไปครับ Change Formation ครับอ้าวกดผิด Change Formation Default ครับ นี่ครับ 4 2 3 1 นะครับ นี่ไงที่ผมบอกว่าเริ่มแบบเล่นหลังแน่นๆกันแล้วนะครับ 4 ตัว 5 ตัวนะครับ นี่เลยแผนแบบนี้ก็เจอบ่อยเช่นเดียวกันนะ แผนนี้นะครับเป็นแผนกองหลัง 4 ตัวนะครับ ตรงกลางอัดแน่นๆนะครับ 4 ตัวเช่นกันนะ CMF คู่กัน 2 ตัวนะครับ ปีกต่ำ LMF RMF นะครับ ด้านหน้า AMF นะครับ กลางรุก 1 ตัว CF คู่ ไม่ใช่ CF คู่ โอ้ย CF คู่อีกแล้ว CF 1 ตัวนะครับสำหรับหน้าเป้านะผมเป็นอะไรกับ CF คู่ไม่รู้นะวันนี้พูดผิดพูดถูกอยู่นั่นแหละนะครับ <laughs> ก็แผนนี้นะครับเหมาะกับสาย Quick Counter นะครับสาย Position Game หรือว่าจะ Long Ball นะครับเล่นได้นะ Quick Counter Position Game นะครับ Long Ball เล่นได้นะครับ 4 2 3 1 นะครับตรงนี้ CMF ปรับเป็น DMF ได้ ทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ หรือว่า RMF นะครับใครอยากแน่นๆก็ปรับเป็น CMF ได้นะ แล้วก็เจาะแบบตรงกลางไปเลยนะครับบุกตรงกลางไปเลยนะกลางรับทัก 1 ตัวหรือ 2 ตัวนะครับ แล้วก็เป็นปีกลองเล่นเป็น CMF ดูนะผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะ <laughs> มันเป็นยังไงนะครับนี่ครับสัญลักษณ์ทีมนะครับ จากลีกโคลัมเบียนะครับแมกเดเลนานะครับอ่านผิดขออภัยนะครับAMF ตรงนี้นะครับ ตรงบูโน่นะครับ ปรับเป็น CMF ได้นะครับ แต่ปรับเป็น AMF ไม่ได้นะครับ ส่วนด้านหน้าก็ปรับเป็น SF ได้เหมือนเดิมนะจ๊ะ
Popping off, singing straight, never stop.
สำหรับทีนี้นะครับ ใครชอบแผนไหนนะก็ลองไปเปลี่ยนเล่นดูกันได้เลยนะครับ ก็ใครกำลังหาแผนไหนอยู่นะครับ คอมเมนต์ถามเข้ามากันได้นะ เดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวผมจัดให้แล้วกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้มานี้แล้วกันนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
I won't stop till I hear him say.